เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีถึงคิวคุณชนขึ้นกล่าวนะคะ ค่ะ
มองหาใครเหรอคะชน
เออ ผมแค่ดูในงานเนี่ยว่าแขกคนสำคัญมาครบแล้วหรือยัง
ไหมเช็คแล้วค่ะ ครบไม่มีอะไรตกหล่น
คุณเก่งมากนะไหม
ไหมเป็นมืออาชีพนะคะไม่ว่างานไหนอยู่ในมือไหมเนี่ยมันจะไม่มีวันผิดพลาดค่ะ
แต่ถ้าคุณประมาทแค่งานเดียวเนี่ย ทุกอย่างอาจจะพังหมดเลยก็ได้นะ
ถ้าเป็นเรื่องท่านปรีชาเนี่ย เอาเป็นว่าไหมจะระวังตัวมากขึ้น ชนคะอย่างหงุดหงิดเลยนะคะ วันนี้วันดีของคุณนะ
ยินดีด้วยนะครับพี่ชน
นบ จะไม่แนะนำเพื่อนๆให้พี่ๆรู้จักบ้างเหรอ
นี่คุณเมย์ครับ แล้วก็คุณบุตร นี่พี่ไหมพี่สาวของผม กับพี่ชนะชน พี่เขยของผมครับ
สวัสดีค่ะคุณไหม คุณชนะชน ดิฉันไม่ขลาค่ะ
ผมมาขอบคุณพี่ชนนะครับ ที่พี่ชนทำให้ เมย์ยอมรับปากคบกับผม
ชนไปเกี่ยวอะไรด้วยคะ
เอ่อคือ
พอดีว่าคุณชนะชนทราบว่าคุณเมย์ทำทัวร์อยู่นะครับ ก็เลยชวนมาดีลกับทางทาราอยุธยา เพื่อจะได้นำเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาด้วยนะครับ
อ๋อ ฉันก็ว่าคุณคุ้นหน้า เราเคยเจอกันที่โรงพยาบาล ตอนที่ชนเกิดอุบัติเหตุไงไหม
ใช่ห้องคุณชนะชนหรือเปล่าคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสนบ
แต่เมย์บอกไว้ว่า ขอดูประวัติให้ชัวร์ก่อนนะคะ ผู้ชายสมัยนี้โกหกเก่ง นอกใจภรรยาไปหาผู้หญิงอื่นก็เยอะ เมย์เกลียดผู้ชายประเภทนี้ที่สุด เมย์ต้องระวังไว้ก่อนนะคะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นบเนี่ยนะคะเขาเป็นหนุ่มโสดขยันทำงาน แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษด้วยค่ะ
ถ้าคุณไหมการันตีขนาดนี้ เมย์คงต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะ นบเขาชื่นชมคู่คุณไหมมากเลยนะคะ ว่าเป็นคู่ที่ดีที่สุด
ไหมโชคดีค่ะ ที่มีสามีที่น่ารัก ซื่อสัตย์แล้วก็รักครอบครัวมาก
ใกล้ถึงเวลาหรือยังครับผม
ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเชิญคุณชนะชนกับคุณไหมแก้วไปเตรียมตัวหลังเวทีครับเชิญครับ
BugAboo อินเตอร์